ไปเลย
สี่ไป
ซื้อรถ เต็นท์มังกร รถเขาเจ้าหลายหลายรถหลายแห้ง คนขายไปไหนหมด คนขายอยู่ไหน จะมาซื้อรถ
ไม่ พี่บ้าเราขาวอยู่ใส่ไม่ได้ใส่นี่ตัวจัดการผู้
มาแต่ใส่อีมาซื้ออีหยัง
สิมาซื้อรถ
ซื้อรถอีหยังอีหยัง
สิมาซื้อรถ
อีหยังสภาพมันสิ่งที่มาซื้อรถนี่มาเอาคันนี้คันนี้มาซื้อรถอ่ะมาเอาคันนี้นี่เจ้านี่ มาซื้อคันไหนเดี๋ยวนี้ นี่เอาคันนี้เอาคว้างไปนี่เอาคว้างไปแก้กล้วยเจ้าน่ะแก้ง่วยแก้กล้วยอยู่เจ้าน่ะไปดินี่เอาคันนี้เอาคันนี้อย่าไปเนียมคันนั้น
มันเสียกูซื้อ
คันนี้โอ้เหม็นเหล่าฉันนอกมาที่นี่ คันนี้
กูบ่ซื้อ
เอาเจ้า
กูเสียวคันนี้
เจ้าเสี่ยวเงินจะใส่มาซื้อคันนี้เอาคันนี้เจ้า
กูสิซื้อคันนี้
เอา
กูสิซื้อคันนี้
บอนี่คันนี้โอ้ยเหม็นเหล่ากับเหม็นโอ้ยมาจะใส่นอกไปทีเนาะ
เต็นท์มังกรมาสั่น เต็นท์มังกรสาขาโนนสูงรถหลายแห้ง รถหลายอีหลีพี่น้องเบิ้ง เต็นท์มังกรสาขาโนนสูงมันเสียกูซื้อซ้ำเนี่ยกูซื้อคันนี้
เอา เจ้าอย่าเงินจะใส่มาซื้อ เอาคันนี้คันนี้คันนี้
มา
เอาเจ้าอีจกอีหยังออกมาไปดิยามันนี่ขูดสีรถอุ้ยยาย อีหยังนี่อีหยังนี่
ไป
อีหยังนี่
กูสิซื้อคันนี้
เอาคันนี้เอา
กูสิซื้อคันนี้
เลียมเลียมเลียมรถที่ใส่เลียมรถที่ใส่
กูสิเอา
เอาเลียมรถมาไหนเร็ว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  โอเค
ของแท้อีหลี
โอ้ยสตาร์ทได้ลองขับได้เลยครับ ปาดให้ผมพาลองขับวะหรือเอาไปมื้อนี้เนาะ
กูเฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเอาเอง อาจารย์อันนี้เป็น
นั่นละเดี๋ยวกูเอาเงินสดใจอีก มึงเอาไปเลย
โอ้โหโอเคเอาเจ้าเอาจะขั้นเดี๋ยวอีกจะขั้นวะ
พอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เงินกูมาพอแล้ว
นั่นน่ะขั้นสีแดงก็มี
ผู้ใดอยากซื้อรถครับ เต็นท์มังกรสาขาโนนสูงสวัสดีครับ